ในวันนี้นะครับส่วนของงานหลังคาชั้นล่างนะครับ เราก็เริ่มมีการติดตั้งส่วนของครอบข้างบริเวณจั่วไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งส่วนของตัวไม้ฝานะครับ เพราะว่าของเดิมของเขาจะเป็นตัวสมาร์ทบอร์ดนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องการแตกร้าว แล้วก็มีฝนสาดเข้าไปซึมเข้าไปในตัวบ้านด้วยนะ ในงานนี้ผมก็เลยเลือกเปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นไม้ฝานะครับ โดยลักษณะของไม้ฝาที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบที่มีบางใบนะครับ ซึ่งตัวบางใบเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะซ้อนทับกันนะครับ เพื่อป้องกันน้ำอีกอย่างก็เป็นตัวที่ช่วยปิดหัวสกรูนะครับ เวลาเรายิงสกรูด้วยนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกลายได้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นลายเสี้ยนลายไม้ หรือว่าจะเป็นลายเรียบๆเลยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกมาใช้งานได้ การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมได้มีทำคลิปแนะนำแยกไปแล้วนะวิธีการติดตั้งนะครับ ข้อดีของตัวไม้ฝาที่เป็นลักษณะไฟเบอร์ซีเมนต์แบบนี้นะครับจะมีความทนทาน ทนแดด ทนฝน ทนสภาพอากาศได้ดีนะครับ ถ้าเทียบกับวัสดุที่เป็นไม้หรือว่าเป็นลักษณะสมาร์ทบอร์ดนะครับ อันนี้ผมว่าตัวนี้น่าจะดีกว่านะ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้สำหรับตรงบริเวณจั่วนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของทีมช่างก็ทำการติดตั้งฝ้านะครับ บริเวณจั่วเข้าไปรวมถึงไม้มอบต่างๆ ก็ถือว่าตรงนี้อ่าก็เสร็จสิ้นนะครับ จะเหลือแค่ตัวครอบสันจั่วด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวครอบอ่าตัวหลังคาที่เหลือนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาเก็บงานอีกทีนึงนะครับ ซึ่งผมก็คุยกับช่างไว้ว่าอยากให้ตัวหลังคาเนี่ยเสร็จก่อนเลยนะครับ บนหลังคาส่วนฝ้ารอบนอกเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำอีกต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าผมกลัวเรื่องฝนด้วยนะครับช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่อาจจะมีฝนตกได้นะ สังเกตที่ช่อมะม่วงตอนนี้มันมีดอกเยอะเลยนะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่จะอาจจะมีฝนเนี่ยตกมาชะช่อมะม่วงนะ ผมก็เลยคุยกับช่างว่าอยากให้ทำในส่วนของหลังคาเนี่ยให้เสร็จก่อนเลย ส่วนในวันนี้นะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็มีในเรื่องของการแก้งานนิดหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวระบบไฟที่ได้เดินไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีหลายท่านช่วยคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะครับ ว่าตัวสายลายกับสายนิวตรอนที่มาจากเมนมันควรเดินอยู่ในท่อเดียวกันนะ เหตุผลก็จะเป็นในเรื่องของมาตรฐานที่เขากำหนดมานะครับ เรื่องของการเหนี่ยวนำสนามไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็เลยต้องมาแก้นะครับ โดยการเอาสายลายกับสายตัวนิวตรอนที่มาจากเมนนะครับ เดินเข้ามาในท่อเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวตู้คอน sumer ส่วนสายกาวก็จะแยกมาอีกท่อหนึ่งประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็มาแก้งานของไฟฟ้า ซึ่งงานไฟฟ้าตอนนี้ถือว่าจบแล้วชั้นบนนะครับ จะเหลือแค่การต่อไฟสายเมนกับตัวต่อกาวเท่านั้นนะครับ ถัดมาช่วงบ่ายๆผมก็มาดูในส่วนของตัวหน้าต่างนะครับ เพราะหน้าต่างเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ใหญ่มากๆนะสำหรับการที่จะต้องรีโนเวทนะครับ เพราะว่าหน้าต่างบ้านหลังนี้เนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าชั้นบนชั้นล่างนะ ซึ่งผมคุยกับทางแฟนผมแล้วก็ทางน้องชายแฟนเขาก็อยากให้ใช้หลังคาเก่าเอ๊ะให้ใช้ตัวหน้าต่างเก่าไปก่อนนะครับ เพราะว่างบประมาณในการเปลี่ยนเนี่ยอาจจะยังไม่มี เพราะว่าตัวหน้าต่างผมคิดว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยน่าจะหลายหมื่นอยู่นะครับ ซึ่งงบประมาณที่เรามีณปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่สักประมาณ สามแสน สำหรับค่าวัสดุนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ใช้ไปประมาณแสนหน่อยๆแล้วนะครับ คิดว่าอาจจะไม่พอนะ ดังนั้นหน้าต่างเนี่ยผมก็จะพยายามที่จะปรับปรุงให้มันสามารถพอใช้งานได้นะครับ ในส่วนที่มันเสียเนี่ยก็จะเอาออกมาเพื่อทำการแก้ไขปรับปรุงนะครับ แต่ถ้ามันเสียแบบเยอะจริงๆก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนบางส่วนเท่านั้น แต่ส่วนไหนที่ยังใช้ได้ก็จะใช้นะครับ ปัญหาหลักเลยนะครับ ตัวของอ่าบ้านเนี่ยนะครับ พวกสกรูที่เขาใช้ส่วนใหญ่จะเป็นปากแบนนะ เป็นหัวแบน มันจะไม่สามารถที่จะขันออกได้ง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็ต้องใช้วิธีการงัดเอาเลยนะครับ เพราะว่าลองหลากหลายวิธีแล้วนะครับ ไม่มีวิธีที่จะขันออกเลยนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการงัดนะครับ เป็นวิธีที่จะสามารถเอาตัวอุปกรณ์นะครับ พวกหน้าต่างนะครับ หรือว่าจะเป็นเหล็กดัดเนี่ยออกมาได้นะครับ ผมก็ลองเช็คนะครับ ในส่วนของหน้าต่างทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนไหนที่ยังใช้ได้นะครับ ก็จะไม่ถอดนะครับ แต่ส่วนไหนที่มันเสียจริงๆก็จะถอดออกมาเพื่อทำการแก้ไขปรับปรุงให้มันพอใช้งานได้ก่อน ซึ่งตรงนี้นะครับ สิ่งที่เจอปัญหาหลักๆก็คือความฝืดของตัวหน้าต่างนะครับ ตัวบานสวิงหรือว่าที่เขาเรียกตัววีโก้อะไรของเขาเนี่ยครับ ตรงนี้มันมันฝืดนะ ผมก็แค่ฉีดตัวน้ำยานะครับ หล่อลื่นเข้าไปนะครับ มันก็สามารถที่จะกลับมาลื่นนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดได้สุดๆเลยนะครับ แบบเปิดแบบได้กว้างเลยนะครับ จนสุดของเขาเลย แล้วก็เปิดปิดได้ง่ายเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าต่างบานไหนที่ยังใช้ได้ก็จะใช้งานอยู่นะครับ เราจะแค่ปรับปรุงแค่เรื่องของการขัดนะครับ แล้วก็ทำสีในส่วนของวงกบนะครับ ของหน้าต่างต่างๆเนี่ยใหม่ ตัวกระจกที่มันเสียหายนะครับ บางบานมันแตกเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเฉพาะบางส่วนเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะทำในส่วนของหน้าต่าง แต่มีหลายท่านแนะนำนะครับ ว่าควรอยากให้เปลี่ยนเป็นพวกบานเลื่อนนะครับ หรือเป็นอลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ในงานนี้ผมอาจจะใช้งานทำวิธีการตามที่ได้บอกไปก่อนนะครับผมเพื่อประหยัดงบประมาณอะไรต่างๆด้วย อีกหนึ่งงานเลยนะครับ ที่ผมต้องทำในส่วนของตัวห้องน้ำชั้นบนเนี่ย ผมจะทำการรื้อกระเบื้องโดยการสกัดกระเบื้องทั้งหมดเนี่ยออกนะครับ ในส่วนของตัวผนัง ซึ่งต้องบอกว่ากระเบื้องนะครับ ที่มันอยู่โซนบนๆน่ะมันล่อนออกหมดเลยนะ สามารถที่จะดึงออกได้เป็นแผ่นๆเลยนะครับแต่โซนที่มันอยู่ทางด้านล่างนะครับ ที่มันโดนน้ำหรือโดนความชื้นเนี่ยต้องบอกมันแน่นมากๆเลยนะครับ สกัดเนี่ยก็คือสกัดแทบไม่ออกเลยนะครับ ต้องพยายามแบบนั่งสกัดค่อยๆสกัดไปหาวิธีอะไรต่างๆ แบบหลากหลายมากเลยนะครับ กว่าที่จะสกัดได้นะ เนื้อปูนต่างๆที่สกัดออกมาเนี่ยก็ไม่ได้เรียบด้วยตรงนี้ก็ต้องนะครับสกัดให้มันออกมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยทำการแก้ไขแล้วก็เก็บงานตอนก่อนที่จะปูกระเบื้องอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหน้างานห้องน้ำตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมพอได้มาเจองานลักษณะแบบนี้ต้องบอกเลยว่า งานรื้อกระเบื้องเก่าเนี่ยนะครับที่มันติดแน่นๆเนี่ยคือผมเนี่ยไม่อยากจะทำเลยนะถ้ามาเจอกับหน้างานนี้นะครับแต่สุดท้ายก็ยังไงก็ต้องทำนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันต่อสำหรับตัวรีโนเวทห้องน้ำห้องนี้ด้วยนะครับว่าจะออกมาหน้าตาอย่างไรสุดท้ายนะครับภาพรวมของงานวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของหลังคานะครับก็ออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วดูต้องบอกดูดีขึ้นเยอะนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ผู้ชนะในระบบ พี นะคะ ผู้รับ